นั่งนิ่งๆ แบบคนสวยขาหนูก็ทำได้นะ แวะชมความน่ารักน้องเอวาเสือโคร่งสีทองพี่ลูน่าคุณหนูของเรา 4 ขวบแล้วค่ะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ขอเชิญนักท่องเที่ยวนั่งรถเยี่ยมชมความน่ารักและวิถีชีวิตเหล่าน้องๆ สัตว์ที่มาจากทุกมุมโลกรอให้ท่านไปหานั่งรถแบบชิลๆ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี อย่าลืมแวะไปหาน้องๆ กันนะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 21 นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ chiangmainightsafari.com สอบถามเพิ่มเติมโทร 053999000 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี